ถ้าตัว A ตรงนี้ขึ้นมา นั่นหมายความว่านะครับ ไฟสูงออโต้นั้นทำงานแล้วทำงานคือเวลาที่เราสตาร์ทเครื่องครั้งแรกเนี่ยนะครับ หลอดเนี่ยมันก็จะขึ้นไปขึ้นลงปรับหาองศาของมันก่อนนะครับ เลือกค่า My View ได้นะครับ ว่าจะเอาอะไรขึ้นบ้างนะครับ ข้อมูลการเดินทาง หนึ่ง การเดินทาง สอง ไฟสว่างที่ไม่แยงตา มันก็จะมีลูกขึ้นมาบอกสตาร์ทเครื่องปุ๊บ เห็นไหมมันจะเด้งมาที่ไฟตัว A เนี่ยอัตโนมัติเลยนะครับ ติดข้างที่เลี้ยวอ่ะเดี๋ยวลองเลี้ยวอีกข้างหนึ่งนะครับ ถ้าเราเลี้ยวอีกข้างหนึ่งตัดหมอกก็จะติดข้างนี้นะยิงไกลมากนะครับ มันยิงไกล มันยิงไกลกว่านะครับ สวัสดีครับผม Max Car นะครับหนึ่งหกแปดนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่channel นี้นะครับ แล้วก็ Facebook นะครับเพจ Ford โปรแรงถ้าหาไม่เจอเอาเบอร์โทรผม search เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่าง วันนี้ผมจะมารีวิวรถนะครับ ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ผมจะมารีวิวแล้วเรื่องของระบบไฟหน้านะครับของรถที่เป็นที่เขาเรียกว่ากำลังมาแรงกันตอนนี้นะครับ ก็คือ Ford Ranger Wildtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อให้ชุดไฟหน้าเป็นชุด Bi-Matrix มานะครับ แล้วก็ตัวขวานะครับก็จะเป็นมีไฟแบบนี้มีตั้งแต่พวก Wildtrak พวกตัวสปอร์ตนะครับที่เป็นไฟให้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูว่าทั้งสองตัวนี้ทำงานกันยังไงนะครับ ที่เห็นนะครับเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้เราปลดล็อกรถในส่วนของตัวทั้งคู่เลยนะครับ ผมปลดล็อกทั้งคู่เลย สิ่งที่สังเกตได้ตอนนี้นะครับ จะเห็นอย่างหนึ่งคือนะครับ หลอดไฟนะครับ ความสว่างเนี่ยแสงเนี่ยนะครับ ถ้าดูดีๆนะเห็นปะแสงเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ไม่เท่ากัน ตัวขับสี่มันจะดูแบบมีความสว่างมากกว่านะครับ ตัวที่เป็นตัวสปอร์ตนะครับ หรือเป็นพวกที่ไม่ใช่หลอดแบบนั้นนะครับ ทีนี้หลอดตัวนี้นะครับที่ผมบอกนะครับ การทำงานเรามาเริ่มกันที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยไฟผมขออธิบายว่ามันมี หนึ่ง สอง สาม ตัดหมอกไม่เกี่ยวแล้วกันนะนะครับ ตัดหมอกเดี๋ยวทีหลังนะครับ ไฟสองตัวนี้นะครับ คือเป็นของ Ford จะมีในส่วนของตัว Everest ตัวท็อปนะครับ Ford Raptor นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ Wildtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตัว หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ด้านบนด้านล่างด้านนี้นะครับ สาม ตัวนี้ทำงานยังไงนะครับ เวลาที่สตาร์ทรถนะครับ ตัวนี้จะมีหน้าที่คือขึ้นแล้วก็ลงให้นะครับ ส่วนตัวล่างซ้ายขวานะครับ เหมือนที่ผม insert ภาพไปดูก่อนหน้านี้ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเหมือนกับในภาพเลยเห็นไหมการทำงานคือเวลาที่เราสตาร์ทเครื่องครั้งแรกเนี่ยนะครับ หลอดเนี่ยมันก็จะขึ้นไปขึ้นลงปรับหาองศาของมันก่อนนะครับ ว่าควรที่จะอยู่ในไฟระดับไหนนะครับนะมันจะมีการตั้งข้างในอีกเดี๋ยวเข้าไปดูว่ามันตั้งไงไม่ให้แยงตาเขามันจะมีเปิดระบบตัวนั้นด้วยนะครับ ส่วนไอ้จุดเล็กๆ ตรงนี้คืออะไรนะครับ ตัวนี้คือเป็นการเพิ่มแสงสว่าง คือเมื่อสมมุตินะผมสตาร์ทรถแล้วผมมีการหมุนพวงมาลัยมาทางด้านนี้นะครับ หลอดนี้ก็จะติดนะครับ หลอดนู้นก็จะดับอ่ะเพื่อไม่นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ผมสตาร์ทรถนะ ดูนะ สตาร์ท เห็นไหมไฟลงซ้ายขวาขึ้นนะครับมันจะปรับระดับของมันนะครับให้ได้องศาทีนี้เมื่อผมมีการหมุนพวงมาลัยนะครับหมุนพวงมาลัย ผมหมุนไปทางนี้เห็นไหมหลอดตัวเล็กๆก็จะติดนะครับเห็นไหมหลอดตัวเล็กถ้าผมหมุนไปอีกทางหนึ่งมันก็จะดับไปนะครับแล้วก็ไปติดอีกข้างหนึ่งแทนนะครับ จะเป็นแบบนั้นนะนะครับ นะ ทีนี้ตัวที่ผมบอกนะครับ ระบบไฟตัวนี้นะครับ เมทริกเนี่ยกลางคืนเนี่ยค่อนข้างที่จะสว่างมากนะครับแล้วตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็คือไฟสูงนั่นเองนะครับตัวนี้ไฟสูงนะเดี๋ยวเปิดให้ดู ไฟสูงตัวนี้นะครับ มันจะมีการคำนวณไฟด้วยนะว่า เขาเรียกว่าอะไรถ้ามันมีรถวิ่งมากระทบเนี่ยนะครับหรือ มันไปแยงตามากๆเนี่ยมันจะทำการปรับอัตโนมัติลงเองนะครับตัวนี้นะไม่ไม่ได้มีที่ปรับแมนนวลเหมือนตัวก่อนๆแล้วนะครับมันจะทำงานโดยการปรับระดับของเขาเองเพราะว่าใช้กล้องหน้ารถเนี่ยเป็นตัวจับแสงนะครับซึ่งตอนนี้มันมันแสงมีไงมันก็จะพุ่งของมันเต็ม steam แบบนี้แหละนะครับแต่ถ้าเราไปอยู่ในป่าในเขาเนี่ยอันนี้จะชัดเจนเลยนะครับหรือที่มืดๆที่มันไม่มีแสงไม่มีอะไรกระทบตรงนี้เลยนี่ก็คือการงานของตัวไฟหลอดที่เป็น bi-matrix แอล อี ดี ตัวนี้มาพร้อมไฟตัว C ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับเอาง่ายๆว่าไม่มีแบรนด์ไหนที่เป็นไฟตัว C ใหญ่ขนาดนี้นะครับก็มาจาก Ford ที่เป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ที่เราเห็นก่อนๆหน้านี้นะครับที่เราได้ทำรถกันขึ้นมาทีนี้การทำงานของมันควบคู่กับอะไรควบคู่กับด้านในนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในนะครับทีนี้นะครับจะมาถึงเรื่องของระบบไฟออโต้นะครับก็คือไม่ได้ไม่ใช่ไฟแบบเปิดปิดรถปกตินะนะครับซึ่งถ้าไฟเปิดปิดรถปกติเนี่ยอันนี้มันเป็นไฟออโต้อยู่แล้วนะครับถ้ามันมืดมันก็ดับมันก็ติดเองนะครับมันสว่างมันก็ดับไปเองนะครับทีนี้เรื่องของไฟสูงออโต้ทำงานยังไงนะครับ ไฟสูงออโต้มันไม่ใช่ทำงานเลยนะนะครับต้องทำการสั่งมันด้วยเช่นปกติเราเปิดไฟสูงก็ทำไงนะครับเราดึงคันเร่งเนี้ย
ให้เห็นอันนี้ด้วย ให้เห็นตัวเอนั่นเออ
ซึ่งปกติเวลาเราเปิดไฟสูงออโต้นะครับเออเราเปิดไฟสูงปกติทำไงแล้วก็ดึงเข้าหาตัวถูกไหม ดึงเข้าหาตัวกระพริบกระพริบกระพริบแบบนี้ถูกไหมดึงเข้าหาตัวแต่ไฟสูงออโต้เนี่ยเวลาทำงานเนี่ยไม่ใช่ว่า มันจะติดให้เลยนะนะครับเราต้องการทำการผลักอันนี้ไปข้างหน้าหนึ่งครั้ง ผลักปุ๊บเห็นไหมครับมีอะไรเกิดขึ้น ผลักไปหนึ่งครั้ง มันจะมีตัว A ขึ้นมาบนนี้ เดี๋ยวผมหมุนให้ไปดูใกล้ๆนะครับ อ่ะ ผมผลักไปหนึ่งครั้งมีตัว A ขึ้นมานะครับเป็นไฟสูงนะเห็นปะ ผลักไปหนึ่งครั้งเนี่ยคำว่าตัว A ขึ้นมาถ้าตัว A ตรงนี้ขึ้นมานั่นหมายความว่านะครับไฟสูงออโต้นั้นทำงานแล้วนะครับ ไฟสูงออโต้ทำงานกับอะไรนะครับมันดูจากตรงไหนนะครับมันก็จะดูจากตัวใช้ตัวกล้องตัวเซ็นเซอร์กล่องตรงนี้นะครับที่มันจะมีกล้องอยู่ด้านหน้าเนี่ยตัวนี้แหละเป็นการจับถนนด้านหน้าด้วยว่ามีแสงมีอะไรกระทบเข้ามาโดนรถเราหรือเปล่านะครับมันก็จะใช้ใช้แบบนี้ทำนะนะครับแล้วก็ทำงานควบคู่กับการที่เราต้องสั่งการที่ผมบอกเป็นตัว A ตรงนั้นด้วยนะครับทีนี้บางคนบอกว่าหน้าจอมันเป็นอย่างนี้หรอเวลาขับกลางคืนนะครับ เราสามารถหรี่แสงได้นะครับโดยการที่กดปุ่มตรงนี้นะครับตรงนี้คือการเป็นการหรี่แสงหน้าจอพวงมาลัยทั้งหมดนะครับ การแสดงผลทั้งหมดนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอันนี้ผมหรี่ละอ่ะผมหรี่ให้สุดนะผมผมกดเปิดเห็นปะ เนี่ยคือเป็นการเพิ่มแสงลดแสงทั้งหมดในรถนะครับอันนี้แสงมันจะสว่างมากนะครับขับอย่างนี้ก็ก็แยงตาเราอะแหละนะครับเราก็ทำการลดแสงลงนะครับที่พวงมาลัยพวกอะไรพวกนี้มันจะลดแสงได้หมดเลยนะครับ มาถึงในส่วนของตัว หน้าจอนะครับหน้าจอตัวนี้นะครับ หน้าจอแสดงผล นะครับ เราสามารถเลือกได้เป็นโหมดอัตโนมัติถ้าโหมดอัตโนมัติมันก็จะกลายเป็นโหมดมืดๆแบบนี้เวลาขี่กลางคืนเห็นไหมนะครับจะเป็นมืดๆแบบนี้นะครับ ถ้าเรากดเพิ่มแสงเหมือนเดิม แสงก็จะสว่างขึ้นนะครับหรือถ้าหรี่แสง นะครับแสงมันก็จะมืดๆ drop ๆลงอย่างเงี้ยนะครับในกล้องมันอาจจะดูว่ามันเหมือนเดิมนะแต่ว่าสายตาผมที่ดูเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมนะครับไม่เหมือนเดิมมันก็จะ ดูสว่างไสวอยู่เหมือนเดิมนะครับในตอนตอนกลางคืนนะครับ ไฟตกแต่งห้องโดยสารที่ผมบอกนะครับก็ไม่ไม่มีแล้วเลือกสีมีแค่สีเดียวนะนะครับที่ผมเคยบอกว่าคลิปก่อนอันนี้ว่ามันสามารถปรับสีได้นะมันมันปรับไม่ได้แล้วนะมันได้แค่แค่ตัวความเข้มของสีเท่านั้นนะครับได้แค่นั้นนะ ไม่สามารถเลือกเลือกได้แล้วนะครับที่เป็นแสงแบบนั้นเลือกไม่ได้แล้วนะครับ เนี่ยเราอยากจะให้มันเห็นน้อยๆแล้วก็กดแบบนี้ได้นะครับให้การแสดงผลหน้าจอแบบย่อนะครับมันก็จะคล้ายๆเป็นการ standby จอนะครับเวลาขี่คือก็จะดูสบายตาขึ้นมาหน่อยนะครับ เมื่อผมเข้ามาอยู่ในรถนะครับสิ่งที่เห็นนะไฟอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็จะบอกจะรู้สึกว่าผมเนี่ยหมุนพวงมาลัยไม่ตรงนะครับ ผมรู้ได้ไงนะครับเราไม่ต้องลงไปรถเราก็รู้นะเพราะหน้าจอจะเป็นการฟ้องของมันเองเดี๋ยวมาดูใกล้ๆหน้าจอมันจะบอกว่าตอนนี้ล้อผมเนี่ยหมุนไม่ตรงเห็นปะเพราะว่าอ่ะผมต้องหมุนพวงมาลัยกลับนะครับ เห็นไหม ก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวฟ้องเลยว่าผมหมุนพวงมาลัย professional แค่ไหน จะเป็นแบบนี้นะครับจะบอกเลยว่าพวงมาลัยเราตรงไม่ตรงองศารถเราเอียงอยู่ขนาดไหนนะครับเห็นปะ มันจะบอกหมดเลยนะครับก็คือเป็นโหมดของโหมดออฟโรดนั่นเองนะครับ ตัวนี้สถานะเมนูเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับ My View นะครับว่า จะให้มันขึ้นมาเป็นหน้าตาประมาณไหนสถานะ Off Road สถานะแบบไหนนะครับหรือเราสามารถตั้งค่าได้เช่นผมเลือกไปอัตราการกินน้ำมันนะครับ เห็นไหมมันก็จะขึ้นอัตราการกินน้ำมันนะครับ จะขึ้นแบบนี้ อันนี้มันมันขึ้นว่า ห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่กินขนาดนั้นหรอกนะครับแต่รถเนี่ยมันเป็นการจับเรียลไทม์บางครั้งลูกค้ามาอ้างอิงจากตัวนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องไปอ้างอิงโดยการที่เราเติมเข้าไปนะครับเต็มถังแล้วก็เติมกลับหารจำนวนลิตรซะส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้เห็นไหมมันสามารถ เลือกได้ประตูหลังเปิดมันก็จะขึ้นนะครับเลือกเป็นเป็นโหมดได้ว่าอยากให้มันเป็นโหมดประมาณไหนนะครับ อ่ะทีนี้ผมเลือกค่านะครับการตั้งค่า My View ใหม่นะครับถ้าผมเลือกเป็น Off Road ก็จะเป็น Off Road นะนะครับเราเลือกค่า My View ได้นะครับ ว่าจะเอาอะไรขึ้นบ้างนะครับข้อมูลการเดินทางหนึ่งการเดินทางสองนะครับอ่าเข็มขัดนิรภัยสถานะ Off Road ติ๊กขึ้นมานะครับ ขึ้น อ่าขึ้นหมดเลยนะครับอ่าผมเอาขึ้นมานะครับก็จะขึ้นมาแบบนี้เห็นปะก็เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาอะไรโชว์ขึ้นมาบนหน้าจอเราได้บ้างนะครับไอ้ สี่สิบห้าจุดหนึ่ง นั่นคือระยะเวลาที่รถยนต์สตาร์ทเครื่องขึ้นมานะครับมันก็สามารถเลือกเลือกได้นะครับหรือผมกดลงมาเรื่อยๆนะครับก็จะมีโหมดสถานะออฟโรดหรือโหมดอะไรขึ้นมาให้เราดูนะครับเป็นตั้งค่า My View นั่นเองนะครับให้หน้าจอเป็นแบบนี้นะครับเราสามารถเลือกได้เห็นไหม คือมันมีลูกเล่นเยอะนะครับ ทีนี้ ตรงหน้าจอเนี่ยผมเคยบอกไปแล้วว่านะครับ อ่าผมมีรีวิวผิดพลาดอยู่อันนึงผมจะบอกนะนะครับไปที่รถยนต์นะครับรถยนต์ นะแล้วเราก็มาเลือก ระบบช่วยเหลือคนขับนะครับตั้งค่าเพิ่มเติม เราเลือกมาเรื่อยเราจะเห็นคำว่าไฟตกแต่งห้องโดยสารนะครับผมกดนะครับ เห็นไฟตรงนี้ไหมฮะที่เป็นสีสีฟ้าอะไรพวกนี้ตรงนี้อาจผมดับไฟนะอาจจะมองเห็นไม่ชัด อ่ะ นะครับเป็นไฟสีฟ้าพวกนี้นะครับ ไฟสีฟ้าก็คือทำงานจากจอตัวนี้นะครับมันสามารถที่จะแค่ปิดไปได้เลยปิดหรือหรี่แสง นะครับเราสามารถเลือกได้ว่าจะปิดหรือหรี่แสง อันนี้ผมเปิด นะครับจะเป็นแสงพวกนี้เห็นไหมตามนี้ ผมหรี่ลงก็ได้นะครับ นะครับถ้าเรากดหรี่ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนหน้าจอรถยนต์นะครับ ถ้าลูกค้าอยากรู้ว่าการทำงานมันทำงานแบบไหนยังไงนะครับเรากดเข้ามานะครับที่ตัวรถนะครับ การส่องสว่างอะไรพวกนี้เรากดเข้าไป มันก็จะมีบอกเมนูบอกว่าแต่ละอย่างเนี่ยทำงานยังไงไฟสว่างที่ไม่แยงตามันก็จะมีลูกขึ้นมาบอกว่านะครับการปรับไฟแบบไหนแบบไหนให้เราดูนะครับแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยผมจะบอกว่าตัว Next Gen เนี่ยนะครับถ้าข้อสังเกตเรื่องของไฟหน้านะครับไฟหน้ามันจะค่อนข้างที่จะมองง่ายมากนะครับมองง่ายมาก เพราะว่าไฟมันค่อนข้างจะคมนะครับอันนี้เรามองในในกระจกนะแต่ถ้าเรามองออกไปข้างนอก คือมันสว่างมากนะครับตอนนี้รถอาจจะอยู่ในแบบเอียงๆนะครับก็จะเลยจะดูเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงมืดๆอีกทีนึงนะครับเทียบให้ดูกันเลยว่ารุ่นสปอร์ตกับรุ่นที่เป็นตัว bi-matrix เนี่ยไฟความสว่างมันมันห่างกันมากน้อยหนีกันมากแค่ไหนนะครับ ไฟออโต้เขาจะบังคับเป็นออโต้มาให้เราเลยนะนะครับทุกครั้งที่เราดับเครื่องอะแล้วเราสตาร์ทเครื่องใหม่อะตอนนี้ผมอาจจะหมุนไปตรงที่ผมหมุนไปตรงที่ปิดเลยผมหมุนไปที่ปิดเลยนะครับที่ปิดเลยถูกไหมผมดับเครื่องแล้วนะดับปุ๊บ ดับเครื่องปุ๊บนะอ่ะเดี๋ยวผมรอเอาดับเครื่องจริงๆมันดับเครื่องจริงๆแหละเดี๋ยวจอเลยเจออะไรมันดับก่อนให้มันดับทั้งหมดเลยนะครับ ปุ๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าผมสตาร์ทเครื่องอีกหนึ่งครั้ง มันจะเด้งมาที่ตัว A เนี่ยอัตโนมัติเป็นไฟออโต้อัตโนมัติเลยอ่ะผมสตาร์ทเครื่องปุ๊บ เห็นไหม มันจะเด้งมาที่ไฟตัว A เนี่ยอัตโนมัติเลยนะครับไม่ต้องไปคอยหมุนเหมือนตัวก่อนหน้านี้แล้วที่แบบสตาร์ทแล้วก็หมุนกลับมาไม่ต้องแล้วนะครับมันก็จะ สตาร์ทของมันและเป็นไฟออโต้ให้เองเลยนะครับ อันนี้เป็นไฟท้ายนะครับของตัว Next Gen Ranger ขับสี่ Wildtrak เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ จะเป็นอย่างนี้เป็นสองชั้นถ้าเป็นคันนู้น ลองกดปุ่มนะครับ อ่าคันนู้นจะขึ้นมาแค่นี้นะครับเป็นตัวของตัว สปอร์ตนะ จะเป็นความแตกต่างแบบนี้นะครับเพราะว่าเป็นหลอดหลอด ปกติเลยนะครับไม่ได้เป็น แอล อี ดี เหมือนตัวนี้นะครับ นี่ สำหรับตัวสปอร์ตนะครับหรือว่าเป็นพวก Wildtrak ขับสองนะที่มันจะเป็นหลอดอย่างเงี้ยก็คือหลอดที่ไม่ใช่แบบ matrix นะครับไม่ไม่ใช่แบบ matrix เวลาที่ลูกค้านะครับเข้าเกียร์ D นะครับหรือว่ามีการเลี้ยวนะครับสังเกตไหม ไฟตัดหมอกมันจะติดเองนะนะครับ ไฟตัดหมอกจะติดเองนะครับติดข้างที่เลี้ยวอ่ะเดี๋ยวลองเลี้ยวอีกข้างนึงนะครับถ้าเราเลี้ยวอีกข้างนึงตัดหมอกก็จะติดข้างนี้นะครับอ่ะเลี้ยวอีกข้างนึงนะครับ ถ้าเลี้ยวอีกข้างนึงตัดหมอกก็จะติดอีกข้างนึงเห็นไหม นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะนะครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวของตัว Next Gen Wildtrak ขับสี่ มันจะติดตรงที่จุดเล็กๆแบบนี้นะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับความสว่างของไฟทั้งคู่นะครับ ถ้าเรามองแบบนี้นะครับมันไม่รู้หรอกนะครับ นะเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆตรงที่มืดๆนะครับว่าไฟมันมีความต่างไงเบื้องต้นเวลาที่ผมดูเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามองตรงตัวอันนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหม แสงที่มันมาจากไฟ matrix มันค่อนข้างที่จะคมกว่านะครับเพราะมันเป็นแบบหลอดโปรเจคเตอร์ถูกไหมถ้าเราพูดง่ายๆเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแต่ถ้าเป็นตัวอีกอันหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่โปรเจคเตอร์เป็นพวกคล้ายๆฮาโลเจนนะครับแสงมันก็จะไม่คมเหมือนกับตัวที่เป็นตัว Next Gen แต่ถามว่ามันก็สว่างมากกว่าตัวเดิมอีกนะนะครับมันก็สว่างเอาเรื่องเหมือนกันแต่เดี๋ยวผมพาไปดูที่มืดๆว่ามันจะต่างกันตรงไหนนะครับ ทีนี้สำหรับไฟตอนคืนนะครับถ้าให้ผมดูนะครับ ตอนนี้ที่ผมเห็นเนี่ยนะครับถ้าเป็นตัวสปอร์ต ไฟมันจะเห็นเด่นชัดในระยะใกล้ๆได้ดีกว่านะครับเนื่องจากเห็นไหมเนี่ยไอ ไอตรงขาวๆตรงนี้นะครับคือตรงพื้นที่ที่ไฟของตัวสปอร์ตเนี่ยนะครับ หรือพวก Wildtrak ขับสองที่เป็นหลอดแบบนี้นะครับที่เป็นฮาโลเจนแบบนี้ไม่ใช่โปรเจคเตอร์เนี่ยหรือ bi-matrix เนี่ยมันจะลงบริเวณนี้หมดเลยนะครับให้แสงเป็นออกเป็นคล้ายๆสีขาวเหมือนกันแต่ถ้าเป็นตัวเห็นไหม ตัวไอตัว bi-matrix เนี่ยนะครับ ไฟเนี่ยนะครับจะ เห็นตรงนี้ได้สว่างน้อยกว่าตัวสปอร์ตนะแต่ว่ามันยิงไกลมากนะครับมันยิงไกลมันยิงไกลกว่านะครับเห็นระยะที่มันไกลกว่านะครับสังเกตไหมเห็นไหมถ้ามองอย่างนี้เห็นเลยเห็นสีฟ้ากระทบกล้องไหมเอาเปิดไฟ สีฟ้าที่กระทบตรงนั้นอ่ะนะครับนั่นคือจุดของแสงที่มันลงไปของตัว ใบนะนะครับซึ่งส่วนตัวผมผมชอบนะผมชอบของตัวใบนะเพราะว่าเวลาเราขี่ทางไกลเราต้องการมองระยะไกลๆมากๆนะนะครับตรงนี้นะครับไฟตรงนี้ผมจะบอกว่านะครับเวลาที่เราขี่ตอนคืนเนี่ยปกติแล้วไอ้ไฟตัว ซี ใหญ่ๆเนี่ยมันจะสว่างมากถูกไหมมันจะทำให้แยงตารถคันอื่นได้นะครับแต่ถ้ามีรถคันอื่นเนี่ยมากระทบตรงหน้ากระจกรถที่เป็นกล้องด้านบนที่ผมบอกนะครับ ไอ้ตรงนี้มันจะมีหลอดเยอะมากเลยน่าจะประมาณเจ็ดหลอดนะนะครับมันก็จะดับ ดับดับลงอ่ะคือไม่ได้ดับทั้งหมดนะอาจจะดับดับดวงนี้ดับดวงนี้ดวงนี้ให้ไฟมันซอฟตาคันที่เขาวิ่งสวนเรามาที่สุดนะครับ แต่ตัวเนี้ยที่เป็นสปอร์ตหรือฮาโลเจนมันจะเห็นระยะที่ใกล้กว่านะครับอันนี้ผมปิดไฟเห็นไหม อ่ะเวลาเปิดมาเห็นไหมครับ เนี่ยแสงมันมันจะกระทบได้สั้นกว่านะครับมันจะไม่เหมือนกับตัวตัวนู้นที่มันยิงไปทางไกลมากกว่าถ้าเรามองในระยะที่เป็นกลางคืนนะครับ นะครับ ผมชอบตัวอย่างนี้เนี่ยอย่างว่านะครับมันก็ เทคโนโลยีอะไรมันใหม่กว่านะของตัวที่เป็นตัว เมทริกนะครับ เราจะเห็นเป็นประมาณนี้นะครับ เวลามอง ไม่แยงตานะครับผมยืนตรงนี้ไม่ไม่ไม่มีคันไหนที่แยงตาผมนะครับอันนี้ก็แก้ไขมาแล้วนะครับ ไม่มีคันไหนแยงตาเลยเรายืนแบบนี้ถ้าเป็นรุ่นก่อนเรามายืนกันหน้ารถถ่ายกันแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับ ไฟแยงตาแยงกล้องหมดเลยนะครับดีกว่าเดิมนะครับนะเป็น แอล อี ดี ตัวนี้เหมือนกันแต่ตัวนู้นน่ะมันเป็นหลอดแบบเมทริกนะครับนะครับเป็นโคมที่เป็นโคมลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับมันก็จะให้แสงที่คมกว่านะครับ ถือถ้าพูดง่ายๆถ้าหันหน้าเข้ากำแพงเนี่ยมันเป็นเส้นเลยตัวนี้แต่ตัวนี้มันจะมีระยะของแสงที่ตกกระทบตกตกกระทบอะไรเยอะไปหมดเลยนะครับเห็นปะเนี่ยนะครับ นี่คือแสงนะเนี่ยที่ตกกระทบอยู่เนี่ยนะครับ มันตกกระทบแบบนี้เลยถ้าเป็นตัวที่เป็นตัวแบบเนี้ยเห็นไหมเราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว โปรเจคเตอร์แสงมันจะไม่มีกระทบมันจะพุ่งตรงเลยนะครับแต่มันก็จะมองไม่เห็นแค่ข้างหน้าแต่ก็ไม่ไม่ใช่อะไรครับวิสัยทัศน์ขับกลางคืนก็ต้องการมองไกลแต่ว่าไม่ใช่ว่าตัวนี้ก็ไม่ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะนะครับมันก็เห็นเหมือนกันนะครับแต่แค่แสงมันก็จะฟุ้งขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับตามสไตล์ของหลอดที่เป็นแบบไม่ใช่เป็นเลนส์แต่แต่ที่เลนส์ไม่ใช่เลนส์โปรเจคเตอร์ดีกว่านะครับ เนี่ย ถ้ามอง สว่างไหมสว่าง เนี่ยสว่างนะนะครับ เนี่ย สว่างเหมือนกันครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวนะครับระบบไฟหน้าของรถยนต์ Ford Next Gen Ranger ไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาพบกับรีวิวอีกเรื่องใหม่นะครับเร็วๆนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ